โย่ what's up สวัสดีวัยรุ่นเมกาสวัสดีวัยรุ่นดูไบสวัสดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะฮะวันนี้เราอยู่กันในเกมมือถือที่มีชื่อว่า Hurry Scurry นะฮะท่านผู้ชมนะเป็นแนวแบบว่า <laughs> เป็นแนวแบบว่า Fall Guys นะท่านผู้ชมนะวิ่งผ่านด่านนะครับบนมือถือนะท่านผู้ชมนะลิงก์โหลดอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเลยนะครับท่านผู้ชมนะเกมนี้เนี่ยสามารถที่จะแต่งตัวได้นะครับเห็นไหมเลือกตัวละครแต่งตัวได้นะครับเป็นตัวนู่นตัวนี้ได้นะครับนี่เห็นไหมเลือกได้หมดเลยนะครับท่านผู้ชมนะเลือกสัญชาติกันได้นะครับมาแล้วเราจะไปเล่นกันเลยนะครับกด play ไปเลยนะฮะเออลิงก์โหลดอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะฮะ ไปไปไปนะครับนี่เห็นไหมมันก็จะมีมานะครับในส่วนของการควบคุมนะท่านผู้ชมนะมันก็จะมีฝั่งซ้ายมือนะครับฝั่งเดินนะครับท่านผู้ชมนะแล้วก็ฝั่งขวามือเนี่ยจะเป็นในส่วนของการกระโดดอ้าวโดนชนเฉย ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงการันตีคุณภาพจากผู้ติดตามในไลน์ถึง สามแสน คนเติมเกมชั้นนำในราคาสุดคุ้มปลอดภัยด้วยระบบ Official เพียง add ไลน์ at Richman Shop หรือเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท richman shop ดอท คอม เติมเร็วดังสายฟ้าดูแลดุจญาติมิตรเติมถูกเติมไวปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วย Richman Shop ว้าว นี่เห็นไหมแล้วก็จะมี skill skill อันนี้เราต้องดูโฆษณาเอานะครับเราสามารถที่จะผลักผู้เล่นคนอื่นได้ด้วยนะนี่ผลักผู้เล่นคนอื่นนี่ <laughs> ดูดูดูผลักผู้เล่นคนอื่นล้มได้นะครับคนดูนะโคตรตรึงโคตรตรึงแม่งโคตรขี้แกล้งอ่ะเอาว่ะเอาว่ะเอาดิ ไปยาวๆครับแต่ก่อนพี่นี่เซียนนะครับเซียนเกมนี้นะครับคนดูนะ เออเออ ดีๆก่อน อายะฮ่า เฮ้ยอือหือโคตรตรึง ลงมาแล้วลงมาแล้วไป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 นะฮะ นี่วิ่งมาแล้วนะครับคนดูอ๋อโดน โดนสิ่งกีดขวางชนเฉย นี่เราไปได้นะครับคนดูนะฟึบ ไปทางลัดนะครับคนดู เออกดตึงว่ะ ไปมีใครเข้าที่หนึ่งยังนี่นี่เราน่าจะเป็นที่หนึ่งนะครับคนดูที่สองก็ได้ เออแล้วเข้าที่สองว่ะ เออที่สองก็ยังดีวะ เฮ้เฮ้บอย ที่สองก็ภูมิใจแล้วนะครับน้องๆ เอาว่ะที่สองก็โอ้ <laughs> ดูเราแต่งตัวดิคนดูหมีภูหมีภู เย้เฮ้บอย ยังไงยังไงยังไง โอเคนะครับคนดูนะนี่ มาแล้ว นี่เราก็จะได้ตัว character มาใหม่นะครับคนดูนะมาเดี๋ยวเราจะกดเล่นต่อเลยนะครับ Let's go boy ตัวต่อไปนะครับจะเป็นในส่วนนี้นะครับ get for free วิ่งครับ โอ้โดนพัก กระโดดหน่อยอร่อยชัวร์ พวกนั้นมันสกง skill สาเซเลยนะคนดูนะมันดู ad โฆษณามานี่ว่ามันเลยมี skill เสริมนะครับ นี่กระโดดข้ามได้ครับ จริงๆเรากระโดดได้นะคนดูนะมันไม่ต้องเป็นต้องรอก็ได้ เฮ้ย วิ่งฮะเกมนี้ยังไม่มีเสียงนะเสียงยังไม่มานะครับท่านผู้ชมนะเสียงตัวเกมยังไม่มานะครับ เอาเอาเอาอย่าบังทวา เออเอาว่ะเอาว่ะ วู้ฮู้เว้ย กระโดดครับ เฮ้ยเฮ้ยตกน้ำ ไป มีรถมาส่งมีรถมาส่งนี่ โอ้โหที่สามว่ะที่สี่ว่ะเข้าสี่นะคนดูนะ ก็เติงสี่ทับแปดนะครับ ต่อไปน่าจะเป็นรอบสุดท้ายแล้วแหละนะคนดูนะ เฮ้ยด่านต่อไปแล้วนะครับ Mountain Resort จ้า ก็ตรึงก็ตรึง อันนี้เล่นออนไลน์นะ แต่ผมว่ามันน่าจะ สุ่มมาเจอพวก bot แน่แหละคนดู ไอ้พวกนี้น่าจะเป็นพวก bot นะครับ ไม่นานระบบเขาน่าจะดีขึ้นน่าจะเปิด Official ให้แบบ มีเอ่อในส่วนของคนจริงๆมาเล่นนะครับคนดูนะโอ้ยมันจะเดินชนอะไรนักหนาวะ มันลื่นมันลื่นคนดู เมื่อกี้นี่มันหิมะ <laughs> เฮ้ยปุ๊บ เฮ้ยชึบ เออ ไปไปไปได้อยู่ นี่โคตรตึง หนึ่งทับสามต้องเป็นของฉันหนึ่งในสามนั่นต้องเป็นของฉันเด้อ เออ ดูเถอะไอ้ตรงนี้ยากอยู่คนดูตรงนี้ยากตรงนี้ยาก เฮ้ย มันชนกันน่ะ เอาว่ะเอาว่ะไปแล้วว่ะไปแล้วว่ะ <laughs> เออ ลูกศรไป let's go เออที่สามเออรอบสุดท้ายนะครับได้อยู่ได้อยู่ตรงนี้นะฮะ แหม เก่งว่ะเราอยู่ที่สามนะครับอืม
ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามในไลน์ถึง สามแสน คน เติมเกมชั้นนำในราคาสุดคุ้ม ปลอดภัยด้วยระบบ Official เพียง แอดไลน์ at Richman Shop หรือเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท richman shop ดอท คอม เติมเร็วดังสายฟ้าดูแลดุจญาติมิตร เติมถูกเติมไว ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วย Richman Shop ว้าว
มานะฮะท่านผู้ชมนะนี่เราได้ชุดใหม่มาไหมเมื่อกี้นี้ ชุดนี้ก็พอแล้วเนี่ยเดี๋ยวขอดูใส่ชุดอื่นบ้างดีกว่านะครับคุณดูนะนี่ look style look style เรา ใส่ชุดเอาเอาเอาชุดเอาชุดตำรวจตลอไปดีกว่านะคนดูนะ เฮ้ยไป let's go นะครับด่านนี้ Legend สี่นะครับ Player สิบหกมันน่าจะเป็นออนไลน์ว่ะ ออนไลน์เลยคนดูนะ นี่ ออนไลน์เลยออนไลน์แหละเชื่อผม เพราะมันมีเอ้ยมันมี Stormtrooper ด้วยอยู่ข้างๆเราเลย <laughs> อยากได้ชุด Stormtrooper ว่ะ อันนั้นตำรวจอวกาศอันนี้กู <laughs> กูตำรวจบนโลกเว้ย ไปไปเฮ้ยทีนี้มันเป็นโกโกวานี่เราอย่าเดินกูเดินทำไมวะมันผลักทำไมอ่ะ โอ้ยนี่ โอ้ย กูเบื่อว่ะมันหันหลังมันหันหลังแล้วมันหันหลังกูก็ว่าโกบีคือจะสือบีดา เอ้ยหยุดหยุดมันกระพริบแดงๆแล้วต้องหยุดเลย เอ้าแม่งให้ไปกดเดินนิดนึงกูโดนเลยคนดู โกโกวาโกมีกินสือมีดา เอออ้าวเหี้ยกู ไปกดโดนนิดนึงแม่งตายเลยวะเขาจะ ไป โอ้โหเล่นยากอยู่นะ แอดโฆษณาแม่งโคตรเยอะเลยคนดูดูดิ กูก็ว่ากูไม่เอ๋หยุดก่อนหยุดก่อน อย่าเดินอย่าเดินอย่าเดิน หันหลังหันหน้าไปแล้วโอเคสวย เอายับ มึงผลักกูมึงตายนะแค่นั้นแหละ เฮ้ย <laughs> แม่ง map มันยากอะโกโกวานะคนดูบอกเลย map มันยากจริงนะ Stormtrooper กู อ่าสิบสองอะได้อยู่ได้อยู่ <laughs> โอ้ก็ตรึงก็ตรึงเลยนะยืนเต้นชิวๆนะครับชิวๆริมโกโกวานะเริ่มเจอผู้เล่นเก่งๆแล้วตอนนี้อยากได้ชุด Stormtrooper ว่ะ ไอพวกนี้น่าจะเล่นมานานอยู่นะครับ เนี่ยชุดจอห์นวิกว่ะโอเคนะกด continue ต่อเลยครับ กดตรึงกดตรึง ไป no tank ไอชุดใหม่แล้วว่ะคนดู ไปวิ่งครับทีนี้ ตรงยาวๆเลยฮะ <laughs> กดตรึงกดตรึงเออได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ตรงนี้ รอบนี้โอ้โหแม่ง skill กระสาดเซได้ว่ะมุมนี้ กระโดดครับกระโดดข้ามได้ มันกระโดดข้ามได้หนุ่ม ไอ้ยาฮ่า แปดคนไหมถ้าแปดคนเอาไหวอยู่นะครับคนดูนะพอได้อยู่ ปึ๊บกระโดดมาตรงนี้แล้วมันต้องมี trick นะฮะในการเล่นนะครับ ไปไปไป ผมเข้าที่หนึ่งแล้วคนดู หัวเติง easy easy นะครับ โอเคนะครับท่านผู้ชมนะก็ฝากไว้ด้วยสำหรับเจ้าตัวเกม Hurry Scurry นะท่านผู้ชมนะเป็นเกมแนวว่าคล้ายๆกับ Fall Guys เลยนะครับใครอยากโหลดมาเล่นก็ไปเล่นได้นะครับเปิดให้เล่นเฉพาะฝั่ง Android เท่านั้นนะฮะลิงก์โหลดอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเลยส่วนใครต้องหาเว็บเติมเกมดีๆนะครับต้องการหาเว็บเติมเกมนี้เติมถูกกว่าเติมตรงแน่นอนไปเติมกันได้ที่เว็บ Rich สามารถเติมได้ทั้งเกม อาร์ วี พับ จี Genshin Impact Valorant Free Fire และเกมอื่นๆอีกมากมายนะครับไปเติมกันได้นะครับเติมถูกกับเติมตรงแน่นอนนะท่านผู้ชมนะสำหรับวันนี้พี่โก้กดตัวไปก่อนก็จะจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะแล้วเจอกันใหม่เกมหน้าสวัสดีจ้าวู้ฮู้กดตรึง
ร้าน Richmanshop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามในไลน์ถึง สามแสน คน เติมเกมชั้นนำในราคาสุดคุ้ม ปลอดภัยด้วยระบบ Official เพียง add ไลน์ at Richman Shop หรือเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท richman shop ดอท คอม เติมเร็วดังสายฟ้าดูแลดุจญาติมิตร เติมถูกเติมไว ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วย Richman Shop ว้าว